สวัสดีครับ Energy DD นะครับ วันนี้จะมาให้ข้อมูลนะครับว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันรับแสงหรือมันรับ UV กันแน่นะครับ ติดตามครับ อันดับแรกนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่เราเห็นกันนะครับ มันรับ UV นะครับ มันไม่ได้รับแสงแดด แต่เผอิญว่าไอ้แสงเนี่ย แสงแดดที่เราเห็นกันเนี่ยว่ามันร้อนนักหนาเนี่ยมันมากับ UV นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่วันใดวันหนึ่งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วแล้วไม่เห็นเมฆเลย วันนั้น UV น้อยโซลาร์เซลล์ก็จะผลิตได้น้อย แต่วันไหนที่เรามองท้องฟ้าขึ้นไปแล้วใสวันนั้นเนี่ยฟ้าเปิดนะครับ UV จะลงมากับแสงเยอะนะครับ ตัว UV ความเข้มข้นเขาเรียกว่าความเข้มข้นของ UV มันจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนั้นก็จะผลิตได้เยอะได้ดีจากข้อมูลที่เราเรารวบรวมทำสถิติมานะครับ อันดับต่อไปก็คือเรื่ององศาของแผงโดยทฤษฎีนะครับเขาก็บอกกันว่าต้องทิศใต้นะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาได้น้อยกว่านี้หรือว่ามากกว่านี้ก็ไม่ดีนะครับผลิตได้ไม่ดี อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งถ้ามันเลือกไม่ได้อย่างบ้านลูกค้าเนี่ยดันลาดไปทางทิศตะวันออกหรือลาดไปทางทิศเหนือนะครับ มันก็จะมีวิธีโดยการที่เราอ่ะจะกระดก มันมีชุดติดตั้งที่สามารถปรับนะครับ ปรับตูดกระดกกลับขึ้นมาได้นะครับ แต่มันก็มีข้อแม้ว่าโครงหลังคาของลูกค้านะครับ มันควรจะรับแรงยกได้ ดูจากไหนก็ดูจากรอยเชื่อมดูจากโครงต่างๆ ถ้ามันดูได้นะครับ หรือจะดูจากไซซิ่งของบ้านของโครงหลังคานั้นๆ เพราะเนื่องจากโดยส่วนใหญ่ที่เราเจอคือบ้านเราอ่ะเราจะเน้นรับแรงกด แต่คุณดูเวลาพายุมันมาทำไมมันยกหลังคาบ้านไปเป็นแผ่นๆแผงๆเลย เมื่อแผงโซลาร์เซลล์มันอยู่บนหลังคาบ้านลูกค้า แล้วมันมีช่องที่มันลอดเข้าไปข้างใต้เยอะ มีช่องใต้แผงเยอะเท่าไหร่ ลมที่มันเข้าใต้แผงเยอะเท่านั้นมันจะยกแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไป แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาว่าหมู่บ้านโครงการโดยส่วนใหญ่ที่เปิดใหม่ๆแล้วเขาเรียกว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ยพอบอกว่าจะติดโซลาร์เซลล์เขาบอกเลยว่าเขาวอยเรื่องโครงสร้างหลังคาเลย ไม่ประกันโครงสร้างหลังคา ไม่ประกันนู่นนี่นั่น ผมก็ฝากกลับไปถาม หรือว่าฝากลูกค้ากลับไปถามว่า เฮ้ย มันต้องแยกกันคนละเรื่องนะครับ ติดโซลาร์เซลล์ มันมีน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องจริง แต่น้ำหนักนั้นน่ะมันอยู่ประมาณตารางเมตรละ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลรวมอุปกรณ์ทุกอย่างหมดแล้ว ผมกำลังจะสื่อว่าถ้าโครงสร้างคุณน่ะมันรับน้ำหนักไม่ได้อีกตารางเมตรละ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเนี่ยแสดงว่าคุณน่ะมันห่วย เพราะอะไรเพราะว่าอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าคนน้ำหนัก ห้าหกสิบ กิโลขึ้นไปยืนบนหลังคา โครงสร้างคุณจะพังเหรอหรือยังไงมันไม่ได้คุณจะตอบลูกค้าแล้วคุณจะไปวอยการขาดรับประกันอย่างนั้นมันไม่ถูกวิศวกรรมเขาก็บอกมาอยู่แล้วว่าโครงสร้างหลังคามันต้องรับน้ำหนักได้มากกว่าห้าสิบกิโลหรืออย่างน้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อหนึ่งตารางเมตรผมก็จะพยายามสื่อว่าส่วนใหญ่เขาติดแล้วมันรั่วรั่วเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ตามมาตรฐานที่การติดตั้งบางเจ้าก็เจาะมั่งผมก็มีรูปให้ดูนะกระเบื้องเนี่ยแทนที่จะเปิดมันก็ไม่เปิดมันเจาะมันน้ำมันก็เข้าดิแล้วคุณเล่นเอาซิลิโคนอะซิลิโคนอะพอเจอร้อนๆมันก็หดตัวมันก็แฟบพอหดมันก็เห็นรูรูน้ำก็เข้ามันเปิดมันมีชุดติดตั้งสำเร็จรูปแต่มันแพงไงคุณก็ไม่เล่นกันคุณก็เล่นของถูกกันนะครับมันก็แล้วไปขายลูกค้าถูกๆลูกค้าไม่รู้หรอกแต่ถึงเวลาน้ำรั่วน้ำนู่นนี่นั่นมาก็คุณก็ไม่เข้ามา service ลูกค้าก็ทิ้งหายไปสายไฟก็เดินใส่ท่อกันน้ำกันหนูดีๆก็ไม่เดินกันนะครับไปเปิดกระเบื้องแล้วก็เอาสายไฟไปลอดไว้ข้างใต้แล้วก็กระเบื้องทับสายไฟมันมีความร้อนกระแสมันสูงแล้วคุณเองก็ไม่ได้ไปร้อยท่อให้เขาแล้วก็เอากระเบื้องไปหนีบไว้ฝนมันตกอ่ะน้ำก็ไหลกระแสมันร่วงไปข้างล่างอ่ะแม่บ้านก็เกือบดูดตายอ่ะมันผมก็เลยจะบอกว่ามันไม่แฟร์กับลูกค้าเสียเงินทั้งทีอ่ะลูกค้าต้องเอาราคาตั้งแล้วหายี่สิบห้าปีเลยนั่นคือความเสี่ยงของคุณเพราะฉะนั้นเราไม่แนะนำนะครับสายไฟแทงไปเลยรับประกันเท่าไหร่ยี่ห้ออะไรสืบเลยเบอร์อะไรนะครับเคยผลงานขนาดไหนมีเดือนหนึ่งติดกี่หลังปีหนึ่งติดกี่หลังคือลูกค้าสืบเลยมันจะบอกเลยว่าผลงานเขาดีหรือไม่ดีมีหลายรายบอกโอ๊ยทำไมคุณหนุ่มแพงจังไอ้นี่แพงจังผมบอกผมก็พูดลำบากนะคำว่าแพงของลูกค้าแต่ละรายเพราะแต่ละรายบางรายก็บอกว่าทำเลยราคานี้เขาเห็นคุณภาพเขาเห็นของเขาติดตามผลงานมาไอ้ของถูกแล้วดีอ่ะผมว่ามันน่าจะมีนะแต่ยังหาไม่เจอลองฝากดูแล้วกันครับเน้นพวกนี้นิดนึงเพราะมันอยู่บนหลังคาบ้านท่านๆทั้งหลายอ่ะแล้วยี่สิบห้าสามสิบปีอ่ะนะครับมันไฟไหม้ขึ้นมาทีเดียวเนี่ยมันหมดนะแล้วผมก็ไม่รู้จะจะช่วยท่านยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่ให้ข้อมูลนะครับว่ามันควรจะประมาณไหนอุปกรณ์ควรจะใช้ประมาณไหนครับ มันจะมีตารางแสดงแสดงความเข้มของแสงในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานขึ้นให้ดูนะครับว่าว่าเดือนไหนขึ้นดีไม่ดียังไงแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นของปีก่อนหน้านะครับแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่แต่เรากำลังจะบอกว่าในของกระทรวงพลังงานเขาก็ระบุเอาไว้ว่าวิธีการคำนวณแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อวันเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ตั้งแต่ สี่ถึงหก ชั่วโมงแดดแต่เวลาการคำนวณ ถ้าบริษัทไหนเขาคำนวณที่ หก ชั่วโมงแดด ให้สันนิษฐานเอาไว้ว่าบริษัทนั้นเนี่ยเขาไม่แฟร์กับคุณ เขาคิดเข้าข้างตัวเองเยอะไป เนื่องจากอะไร สิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขาคิด หก ชั่วโมงแดด เท่ากับลูกค้าจะคืนทุนเร็วขึ้น แต่อย่างผมคิดเนี่ยผมคิด สี่จุดห้า ชั่วโมงแดด เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณออกมาแล้วเนี่ยจุดคืนทุนมันอาจจะดูยาวหน่อย แต่มันคือความจริงนะครับ มันคือข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ คำนวณดีๆนะครับว่าต่อเดือนเนี่ยมันได้กี่หน่วยนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ มันจะได้คำนวณถูกว่าลูกค้าเนี่ยติดไปแล้วเนี่ยคุ้มไหมกี่เดือนคืนทุนกี่ปีคืนทุน นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าหลังคาอย่างที่บริษัทผมเนี่ยมันจะมีอยู่มุมหนึ่งโซนหนึ่งที่มันเป็นมันลาดไปทิศตะวันออกนะครับ ทีนี้มันลาดไปทิศตะวันออกเนี่ยเราไปติดทิศตะวันออกได้ แต่เวลาพระอาทิตย์มันมาทิศตะวันตกอ่ะ มันจะโดนหัวของหลังคาบังเงามันจะบัง เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราก็มีชุดสไลด์ของอุปกรณ์นะครับ ติดตั้งเพื่อกระดกตูดแผงขึ้นมาให้มารับทิศใต้ เพราะฉะนั้นออกก็ได้ตกใต้ได้หมดเลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสำคัญคือเมื่อเรากระดกแล้วเนี่ยช่องว่างตรงนี้มันจะเยอะ ลมอ่ะมันมีสิทธิ์งัด เพราะฉะนั้นข้อสำคัญคือเราต้องไปดูโครงสร้างของหลังคาว่ามันแข็งแรงพอที่จะ รับได้ไหมนะครับ เพราะเจอหลังเก่าๆบางครั้งโครงสร้างเหล็กไม่ได้เยอะมากน้อย เพราะฉะนั้นก็อาจจะอาจจะไม่เหมาะหรือยังไงอันนั้นเนี่ยต้องต้องให้ทีมงานเข้าสำรวจนะครับ สุดท้ายนะครับฝากติดตามผลงาน Energy DD นะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับหรือช่องทางต่างๆนะครับฝาก ติดตามถ้าถูกใจก็แชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ